ทำไมลูกค้าขอลดราคา ทำไมลูกค้าจุกจิก ทำไมคุยกับลูกค้ายากมากเลย มีคือปัญหาครับ ปัญหานี่มาจากไหนครับ ผมจะบอกคุณให้ ผมรับโทรศัพท์มา สี่พัน เจ้านะครับ ผมคุยกับลูกค้า สี่พัน เจ้า แล้วผมเห็นอย่างหนึ่งมันเป็น pattern เราจะได้ลูกค้าประเภทเป็นเรา เราซื้อแบบไหนใช่ไหม เราจะได้ลูกค้าแบบนั้น ผมอยากจะยกตัวอย่าง ถ้าคุณเป็นคนที่จุกจิกจู้จี้มากอะคุณไปหาใคร คุณไปลองจุกจิกจู้จี้สิ คุณจะได้ลูกค้าแบบนั้นมา อันนี้มันเป็นปกติมากเลยครับ เพราะว่าอะไรไหมครับ ถ้าเราเป็นคนที่ negative เราจะดึงลูกค้า negative มา ถ้าเราเป็นคน positive เราจะดึงลูกค้า positive มา ถ้าเราเป็นคนที่ซื้อของแบบ premium เราจะได้ลูกค้าแบบพรีเมียม เพราะว่าเวลาเราแต่งตัวพรีเมียม เวลาไปซื้อของพรีเมียม ลูกค้าจะมาแบบนั้นมาหาเรา เราจะวางตัวแบบนั้น เพราะว่าถ้าเราเป็นคนขายพรีเมียม ลูกค้าเกรดต่ำๆจะมาคุยกับคุณไม่รู้เรื่องเขาจะไป จะมีแต่ลูกค้าดีๆ เลยจากวันนี้อะครับผมอยากจะแนะนำเวลาคุณไปซื้ออะไรใช่ไหมครับ ถ้าคุณดูแต่ราคาอย่างเดียวอะลูกค้าจะมาหา